คุยกันใน 5 หัวข้อนะคะ เรื่องจากใจมือใหม่หัดแคมป์ที่เราอยากจะบอก
อือฮึ
คนที่หัดไปแคมปิ้งคนที่เป็นมือใหม่คนต่อๆไปนะคะ ว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go Up with IU วันนี้เราจะมาคุยกันใน
Go up with IU ข้อ
5 หัวข้อนะคะ เรื่องจากใจมือใหม่หัดแคมป์ที่เราอยากจะบอก
อือฮึ
คนที่หัดไปแคมปิ้งคนที่เป็นมือใหม่คนต่อๆไปนะคะ ว่าเป็นยังไงอ่ะมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย ไปแคมป์ครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงอ่ะรู้สึกเป็นยังไง
หนูรู้สึกเป็นยังไง
เหนื่อย
<laughs> เออว่ะ
<laughs> นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ
เออ ใช่ เหนื่อย
อายุเหนื่อยไหมคะ
<laughs>
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ
อายุไม่ได้ทำอะไรเลย
อายุดีใจที่ได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่ขนของอย่างเราอะเนาะทุกอย่างมันสเปะสปะกระจัดกระจายของชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อืม
อุปกรณ์เราก็ไม่พร้อมอะไรเอาซะเลยในการไปแคมป์ครั้งแรก
อือฮึ ทุกอย่างอยู่ในถุงเนาะ
ใช่
ไม่มีกล่องขนของนะ
ใช่ ไม่มีกล่องไม่มีกระเป๋า
รถ รถเข็นไม่มี
ไม่มีรถเข็นด้วย
โอ้โห เดินแบกแบบหนักหน่วงมาก
ใช่ แล้วเราไปถึงที่แคมป์ครั้งแรกอะตอนกี่โมงไปถึงที่ลาน
อืม น่าจะประมาณเที่ยงไหม
<laughs> ก็คิดดูดิแดดตอนเที่ยงอะร้อนมาก
<laughs> เออ เออและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่พลาดก็คือเราไม่มีเตาแก๊ส
ใช่
เพราะว่าเรานึกว่าเขาใช้เตาได้เนาะ
เขา
เออ
เราเตรียมเตาไฟฟ้าไป
เตาไฟฟ้าไปยังใหญ่เลย
ใช่แล้วที่ลานอ่ะเขาไม่ให้ใช้
เออ ใช่แล้วก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ให้ใช้อยู่แล้วแหละ
ใช่
หลายๆที่เนาะมันดึงไฟเยอะ
ใช่ใช่
เราก็เลยทำอะไรไม่ได้
ใช่
ตอนนี้มีแต่เสียงอยู่ เราก็เลยจำเป็นต้องพึ่งพิงเต็นท์ข้างๆคือคุณลุงก็ใจดีเนาะ
ใช่ ใช
ใช่ป่ะลุงเขาช่วยทำอาหารเช้าให้
่ ใช
ของที่เราเตรียมไปก็คือไม่ได้ใช้อะไร
่ <laughs> ไปกินกับคุณลุงอย่างเดียว
<laughs> ขนไปแล้วก็ขนกลับ
<laughs> ใช่
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเออ
ตามนั้น ขนไปเยอะแล้วขนกลับเยอะด้วยนะเพราะของเราไม่มีอะไรหมดเลยก็คือขนกลับมาหมดโอเค
อืม อืม ใช่ อันนี้คือสิ่งที่ควรระวัง
ใช่นี่แหละคือ ทุกคนที่แบบว่าจะไปแคมปิ้งครั้งแรกอ่ะจะต้องเจอปัญหาพวกนี้อยู่แล้วอ่ะคือแบบ
เออ เออเพราะเราไม่รู้จะเจออะไรเนาะ
ใช่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมมันคืออะไร
เอ้ยเราก็เจออีกอันนึงคือเต็นท์เรามันแคบไป
ใช่
ที่นอนที่เราซื้อมันเล็กไปหน่อยนึง
ใช่
นอนไม่สบายคือเราซื้อมา1.4 มแล้วนอนกัน3 คน
เออ
เออมันก็จะนอนแบบแคบๆมันนอนได้แต่มันนอนเหนื่อยนะ
ใช่ใช่ก็คือนิ่งอ่ะนอนเป็นท่อนหินดิ้นไปไหนไม่ได้แล้วก็คือตอนกลางคืนอ่ะอุ้มจะต้องพายูลุกไปฉี่แล้วก็แบบอุ้มลูกอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรคลานออกมาคือแบบปวดหลังมากแล้วเพราะว่าเต็นท์
เออ ใช่ เออ เออ เต็นท์เราเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์เตี้ยเต็นท์ทรงเตี้ยเออเป็นทรงแบบลู่ๆหน่อยนะลู่ลมอืม
เรามันเล็ก เป็น ใช่ ใช่แล้วลูกก็ตัวหนักอะนะอุ้มออกมาโอ้โหปวดหลังมากหลังจากนั้นก็คือแบบพอตอนแรกกะว่าจะไม่อยากไปอีกแล้ว
เออ
<laughs> แต่
เออ
ไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบมาคุยกันว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่เราเหมือนจะชอบนะไปเจอธรรมชาติอะไรเงี้ยพาลูกออกไป
อืม คือ
เจอประสบการณ์
นั่นแหละคือปัญหาที่เราเจอนะหลักๆแล้วก็อย่างหนึ่งที่คิดว่ามีก็ดีหรือไม่ตอนนี้ไม่เรียกว่าปัญหาแล้วก็คือตัวตะเกียงเราไม่มีกระเกียงไฟให้มันดูรู้สึกจรรโลงใจอ่ะ <laughs> ตะเกียงไฟเหลืองไม่มีเรามีตะเกียงไฟสีขาว
ใช่ใช่ อืมอืมอื ม <laughs> ใช่
เหมือนอยู่บ้าน
<laughs> ใช่ใช่ เปิดนี่คือสว่างโล่ไปทั้งเต็นท์อะ
เออ เรียกว่าเอาไว้อ่านหนังสือทำการบ้านได้เลย <laughs> โอเคไปข้อที่2
โอเค ข้อ2จากประสบการณ์ครั้งแรกเราต้องเตรียมตัวยังไง
สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมตัวก็คือเราต้องเตรียมของให้มันพร้อมอ่ะ
ใช่เตรียมใจก่อนเตรียมใจให้
เออ
<laughs> บอกว่าเราต้องไปเหนื่อย
ใช่ ใช่ต้องไปเหนื่อย
<laughs> ไปครั้งแรก
ครั้งแรกเราต้องเหนื่อยแน่เพราะว่าเราจะไม่รู้อะไรเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็เตรียมไปรู้เลยว่าเราต้องมีเจอข้อผิดพลาดเต็มไปหมด
ใช่
ใช่ไหมมันมีข้อผิดพลาดเยอะแยะเลยคือแบบกางเต็นท์ก็ยังไม่เป็นคือที่ต้องเตรียมตัวเลยคือดูรีวิวเยอะๆดูวิธีการกางมา
เออ
อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกอุปกรณ์เยอะแยะยังไม่ต้องซื้อเนาะ
เออ ให้ไปเจอก่อนครั้งแรกว่าเป็นยังไงแล้วของคนอื่นเขาเป็นยังไง
ใช่ เออ
เพราะถ้าเราซื้อไปครั้งแรกเราก็อยากได้ถูกใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราใช้มันดีหรือเปล่าก็ซื้อจากแอปส้มถูกๆมาใช้
ใช่ใช่ หรือถ้าใครซื้อแพงแล้วก็แบบว่าไปแป๊บครั้งสองครั้งไม่ชอบเงี้ย
ไม่ชอบอะไรใช่
ขายอีก ขาดทุนอีก
ให้ได้ไปเจอก่อนว่าสิ่งที่เราขายมันเป็น
ใช่สิ่งที่เราควรเตรียมตัวก็คือเตรียมใจไปลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆดู
ไม่มีหรอกใช่ ข้อที่3อะไรที่สำคัญที่สุดที่ต้องมีอันดับแรกในการไปแคมปิ้ง
นี่เลย
นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ
<laughs> ใช่ ที่มันตั้งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ว่าจะเอามาขายของหรืออะไรแต่ว่าเอา IU มานั่งแล้วก็เอามาเข็นเล่นแค่นั้นแหละ
ใช่
แล้วก็เนี่ยเอามาตั้งเก้าอี้มันก็จะได้อยู่สูงเท่าเรา <laughs> จะได้ถ่ายได้แค่นั้นเอง แต่อันเนี้ยคือสำคัญสุดละ เพราะว่าที่เราเหนื่อยเพราะว่าในการขนของ
ใช่
นะ
ของเราเยอะจุกจิกของแบบใส่ถุงชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยและรถเข็นตัวเนี้ยตอนแรกที่อุ้มบอกให้พี่เบนซื้อไม่ยอมซื้อด้วยนะบอกเลยเขาบอกว่ามันไม่ได้จำเป็น
ใช่ โอ้โหดีแคทลอนมัน 3,000
ก็คือเราไปดู
สตาร์ทมัน 3,000
ใช่เราไปดูกันที่ดีเคทลอนอุ้มบอกว่าอุ้มอยากได้มากเลยเอาไว้เข็นของอย่างน้อยเวลาเราไปออกไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอุ้มลูกพี่เบนบอกไม่ซื้อแพง
อ่า อ่า ใช่สิ <laughs> ตอนนั้นคือเรายืมหมดทุกอย่างเนาะยืมทั้งเต็นท์แล้วก็เก้าอี้อะไรทุกอย่างเรายืมหมดเลย
อ่า
เราจะมาเอาตังค์ 3,000 มาลงกับรถเข็นเหรอวะ
ทั้งที่เราไม่มีอะไรเลย
<laughs> ใช่เราไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่จะเอา 3,000 ไปซื้อรถเข็นเนี่ยนะ
อ่ะก็คือตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงว่ามันมีราคาที่แบบจับต้องได้นะใช้งานได้นะอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ เราก็ไปแบบนั้นแหละ
อ่ะใช่
ดิบๆโอ้โหเดินขนของ 5-6 รอบแล้วอย่างไกล
ไกลมาก
ไกลมาก
เออแดดีร้อน
ม เราใช้รถเข็นเขาได้นะแต่ไม่พอไงเราขี้เกียจรอก็ต้องแบกเอา
ๆใช่ อ่ะอยู่ไปนะ
หลังจากที่ได้ตัวนี้มาเราพบว่าเราเบาลง 80% เลย
ใช
หมายถึงว่าแรงที่เสียไปเนี่ย
่
80% แล้วก็ความอยากไปแคมปิ้งเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัว
ใช่ก็คือรอบก่อนหน้านี้เราไปลองกางเต็นท์มา
เออ เราไปปิกนิกมา
ไปปิกนิกมาไปลองกางดูไปลองใช้อุปกรณ์ดูว่ามันเป็นยังไงก็เนี่ยในรถเข็นอะยกลังใส่ใส่ใส่แล้วก็เข็นไปคือแบบ
ใช่ใช่ ก็คือแม่งโคตรสบาย
ใช่
จะโยนทิ้งทำไม
วันอายุมาวางไว้ตรงนี้
ก็สบายขึ้นเยอะนะ
ใช่
สบายขึ้นมากๆเลยแหละไม่เยอะเลย
สบายขึ้นมากอะไรหนักๆก็ยกใส่ยกใส่
คือรู้สึกว่ามันแบบสบายขึ้นเยอะคืออันนี้คือสิ่งที่จำเป็นอันดับแรกเลยนะก่อนจะมีเก้าอี้ก่อนจะมีโต๊ะ
อ่ะ ใช่ เออเก้าอี้ก็ปูเสื่อได้อะนะ
จริงๆนะเอาจริงๆนะไปนู่นนะมีเต็นท์นะ มี ไอ้นี่ แล้วก็เสื้อผ้าของเราแล้วก็จะมีเตาแก๊สก็ได้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็ซื้อเขากินก่อนก็ได้
อืม
นี่คือไป test บรรยากาศก่อนวิธีการว่าเราจะเจออะไรบ้างแล้วก็เราจะรู้เองว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะที่เราควรจะต้องเตรียมไปรอบหน้าหรือว่าเราชอบไม่ชอบก็ว่าไป
ใช่
นะ
อ่ะอย่างที่สองที่เราต้องเตรียมที่อุ้มคิดว่าสำคัญก็คือเรื่องสายไฟเพราะการที่เราไปลานอะเราไม่ได้สะดวกกับการต่อสายไฟมาใช้ที่เต็นท์เราเว้ยเราจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีสายไฟยาวๆอะเพื่อที่จะไปเชื่อมจากตรงกลางเพื่อมาหาเราอะ
อืม อืม
จุดที่เขาให้มาหาเราถ้าเราแบบมีสายเล็กสายสั้นสายน้อยหรือสายไม่เพียงพออย่างเงี้ยมันก็จะมาหาเต็นท์เราไม่ได้แล้วก็จะใช้ไฟไม่ได้ไงแล้วยิ่งแบบไปอยู่ในลาน
อืม ขั้นต่ำควรมีสักกี่เมตร
อุ้มว่าน่าจะ15
นะ
เตรียมไว้สัก15แบบว่าเราไม่รู้หรอกว่าจุดให้ไฟมันใกล้ขนาดไหนแล้วคนไปเยอะขนาดไหนอะอย่างน้อยก็มียาวๆไว้ก่อนอะลากมาเต็นท์เรามาใช้ไฟได้ใช้ตะเกียงใช้อะไรต่อในเต็นท์เราได้ไงเพราะพัดลมเราก็ต้องใช้ไฟเอ้ยหรือถ้าใครมีงบหน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เป็นแบตไฟอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
อืม อืม ใช่ power box เหรอ
แต่ว่ามันก็สูงไปเอาเหรอสูงไปใช่ไหมราคาสูงไปอ่ะมีสายไฟยาวๆจบ
โอ้ยแพงอ่ะ <laughs> เออ ถ้าไปลานเอกชนนะคือมือใหม่อ่ะแนะนำเป็นลานเอกชนเถอะมันจะสบายกว่าเยอะ
อืม ใช
มี่ไฟให้ใช้อุทยานมันโหดไป
<laughs> โอ้
อุทยานที่ไปล่าสุดก็คือสมัยเรียนมัธยสมัยเรียนมหาลัยอ่ะ
อืม
โอ้ตอนนั้นเรายังมีกำลังไงอะไรก็ได้เออแต่ตอนนี้มันเหนื่อยแล้วอะไม่อยากจะไป
แก่แล้ว
เหนื่อยแบบนั้นยัง
<laughs> แก่แล้ว
ไม่แก่
<laughs> ก็คือไปสบายอยู่อย่างสบาย
เออ อยู่อย่างสบาย
ดีกว่า
ดื่มด่ำธรรมชาติดีกว่า
ใช่ ใช่อย่าให้มันลำบากเลย
เออใช่
<laughs> โอเค
อย่างที่สามที่ผมว่าสำคัญก็คือไฟส่องสว่างอันนี้ก็เตรียมไปตัวที่แบบว่ามีความจุหรือว่ามันสามารถอยู่ยาวอ่ะอยู่ได้นานๆหน่อยเราใช้ตัวแบบนั้นดีกว่ามันก็จะแบบดูได้ยาวๆเลยนะ
อย่าจับนะ หากต้องแนะนำมือใหม่ด้วยกันอยากจะบอกอะไร
อย่างแรกเลยที่อยากแนะนำคือ ไม่ต้องซื้อของ ยืมเพื่อน
<laughs>
<laughs>
คือถ้ามีคนรู้จักแล้วเขามีอุปกรณ์เต็นท์อยู่แล้วหรือเคยไปแคมปิ้งอยู่แล้วคิดว่ายืมไปลองใช้ก่อนไปดูประสบการณ์ก่อนดีกว่า
เออ ใช่ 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 ดีกว่า
เออ
ดีกว่าจริงๆ เพราะว่าตอนที่เราไปครั้งแรกเนี่ยจริงๆอ่ะพี่เขามีตัว Nature Hike Village 13 ซึ่งใหญ่มากแต่ว่าตอนที่ไปหาเขาอ่ะคือเราไม่รู้จักอะไรเลยเราแค่ต้องการเต็นท์สักตัวหนึ่งที่ไปใช้ใช่ป่ะเราก็เลยอ่ะตัวนั้นบอกเขาบอกว่ากางง่ายตัวใหญ่ เราก็เลยไปลองยกดูแล้วมันหนักจัดๆเลยผมยก 20 โลอ่ะชิบหาย
คือตอนแรก
ถือเยอะโอ้โห ไม่เอาละ
เอาไปเก็บ
เฮีย เอาไปเก็บเลย
คือตอนแรกอุ้มบอกพี่เบนซ์แหละบอกพี่เบนซ์ว่าอยากได้ใหญ่ๆมันจะได้ของเราเยอะเรามีลูกแล้วอุปกรณ์เราก็เยอะด้วยใช่ไหมเราเป็นคนที่แบบ
แล้วเอาตัวเล็กมาแทน เออ เออ
gadget เยอะอุปกรณ์เยอะอยู่แล้วทุกอย่างต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอนั้นก็เลยคุยกันว่าอยากได้เต็นท์ใหญ่ๆเฮียเขาก็เลยแนะนำว่างั้นเอาไอ้
อืม
Naturehike ไปไหมเพราะมันกางง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอให้พี่เบนซ์ไปเอาเดินกลับมาบอกอุ้มว่าไม่เอาละ
อืม อืม
คือแค่ยกมาประตูก็บอกไม่ไหวแล้วหนักก็เลยยกไปเก็บแบบ <laughs> เอาอัน3คนนอนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
หนักหนักมากหนักจริง แล้วตอนนั้นคือเราไม่รู้จักเต็นท์แบบนี้ด้วยไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะไปถึงเรายังนึกหน้าเรายังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเต็นท์เป็นยังไงแล้วแค่เห็นมันเป็นห่อใหญ่ๆหนักๆแล้วก็ไม่เอาละช่างมัน
อืม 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 <laughs>
เราก็เลยเอาไอ้เต็นท์ตัวที่เห็นในรูปในคลิปนั้นแหละในคลิปกระต่าย Mountain View มานั่นแหละ
อ่ะ ใช่
ก็ตัวนั้นเราก็คิดว่าก็เพียงพอแล้วแหละนอน3คนซึ่งจริงๆมันพอนะใช่มันพอนอนมันอยู่ได้แต่มันเก็บของไม่ได้
อืม <laughs> เออไม่พอของเราก็วางกองอยู่ข้างหน้าเต็นท์
ของ ใช่ของก็อยู่ข้างหน้าเต็นท์อยู่ที่ตัว tarp ก็ซื้อมาเล็กเกินไปหน่อยโอ้โหคราวนี้แหละ <laughs> คือมันก็อยู่ข้างหน้าไง
เออ เปียกจ้า <laughs>
<laughs> แล้วเราก็ไม่มีที่จะนั่งใน tarp ไง
เออ
<laughs> มันเหลือนั่งกันเหมือนแบบอุดอู้เหมือนลานเล็กอ่ะ
<laughs> ของอยู่
<laughs> เออ
บนกาวชีต
นี่เหมือนเรานั่งกันอยู่แบบเล็กๆแค่เนี้ย
ส่วนเรา นั่งข้างนอก
เหมือนเล็กเราเล็กแค่เนี้ยเออนั่งข้างนอกแล้วเราก็ย้ายมาข้างในใช่ไหมเล็กๆอยู่แค่เนี้ย
<laughs> เออ
แคบๆกัน2 คน
เดินไม่ได้อะไรไม่ได้โอ
เออ้
ยเหนื่อยแล้วตอนเช้ามาของนี่เป็นน้ำเลยจ้าโดนน้ำค้างเปียก <laughs> โอ้ย
เออใช่ เพราะว่า tarp เราเล็กแล้วเราก็ไม่มีที่เอาของไปเก็บใน
ใช่ ใช
เต็นท์ไงเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าจากประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็คือเราไปแล้วเจอปัญหาเราก็เลยมาทำการซื้อเต็นท์ใหม่แล้วก็ซื้อเต็นท์ในแบบที่เราถูกใจคิดว่ามันเหมาะกับเรา
่ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือยืมเพื่อน
<chuckles> อ่ะ
ยืมทุกอย่างเลยนะยืมเก้าอี้ยืมโต๊ะยืมอะไรที่เรายืมได้ก็ยืมไปจนกว่าเราคิดว่าเราเกรงใจตรงไหนก็พอ
ใช่ <laughs>
<laughs> วันนั้นก็ไม่ได้ยืมโต๊ะเฮียมาเพราะว่าเราก็เกรงใจยืมนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆก็ได้มาเยอะนะ
เราอะคิดแค่ว่าเราคิดแค่ว่าเรามีเก้าอี้ก็พอแล้วไม่ต้องมีโต๊ะอะไรหรอกเราไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ ใช่แต่พอไปถึงโต๊ะก็จำเป็น
เออ
อะไรอย่างนี้
วางของกินไงตอนนั้นเรานั่งกินกันอย่างเงี้ย
เออ อืมใช่
<laughs> ของอยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างบน <laughs> โอ้ยนั่งกันปวดหลังไป
<laughs> อย่างเศร้า เออ
ก็เลยอ่ะกลับมาเรียนรู้ใหม่สั่งทุกอย่างเข้ามาบ้านหมดเลยจ้าพร้อมตอนนี้คือพร้อมมาก <laughs>
อืม อืมตอนนี้คือทุกอย่างก็เข้ามาหมดแล้วเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างที่แบบเราขาดนะ
ใช่
ตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างเนี่ยหนูบอกสิเล่าให้ฟัง
โอ้โหสิ่งที่ได้ <laughs> คือเยอะมากจนมีแต่คนทักว่าคือจากแคมปิ้งมือใหม่ตอนนี้อาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผู้เชี่ยวชาญแล้ว <laughs> อุปกรณ์พร้อมก็เราซื้อเต็นท์มาใหม่ของ Vidalido ก็คือที่รีวิวไปมีรถเข็นมีเก้าอี้ที่เป็นของเราเอง2ตัวแล้วของ
อืม
IU ตัวหนึ่งมีอะไรอีก
มีโต๊ะมีที่นอนมีถังน้ำแข็ง
มีโต๊ะ อืม
มีเตาแก๊ส
2อันด้วย <laughs>
หม้อสนาม
ground sheet เราซื้อ ground sheet ใหม่อันที่ใหญ่กว่าเดิม
กาวชีตที่ใหญ่กว่าเดิมใช่
เสาทาร์ปที่มันสูงกว่าเดิม
ไฟ พวกไฟส่องสว่างทั้งหลายสร้างบรรยากาศ
ตะเกียง ใช่
อ่ะคร่าวๆประมาณนี้แหละคือที่เราแบบได้มาใหม่
อืม
ก็คือพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทยอยรีวิวให้ดูว่าเราซื้อแบบไหนมาแต่ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ซื้อของแพง
ใช่ใช่เราซื้อแบบใช้ได้ อืม
แล้วหนูซื้อยังไงเวลาเลือกซื้อพวกเราสนใจยี่ห้อดังกันไหม
ไม่อ่ะเอาจริงๆก็คือดูการใช้งานอะนะเออว่ามันใช้ได้เปล่ามันดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละแล้วก็ดูราคาว่าราคาเนี้ยสมเหตุสมผลกับของของเราไหมแล้วเงินในกระเป๋าเราพอไหมแค่นั้นแหละเออ
เออ เออ <laughs>
ไม่ได้ดูยี่ห้ออะไรเลย
ถ้าสำหรับพี่นะคือพี่ดูยี่ห้อนะในกรณีที่มันเป็นของที่ จำเป็นอย่างเช่นเต็นท์ ทาร์ปหรือ ฟลายชีตเนี่ย
อืม
คือคิดว่าพวกนี้มันมีความจำเป็นอย่างหนึ่งคือมันจะต้องกันน้ำกันฝนได้กันลมได้จริง พวกอะไรที่มันสำคัญพวกนี้คือคิดว่าควรจะมียี่ห้อที่เชื่อถือได้นะ
ดูอะไรนะเต็นท์ อืม
มันก็จะเรียกว่าสบายใจอ่ะ
อืม
ว่าเราใช้ไปมันจะไม่เกิดปัญหาแล้วก็มีสามารถเคลมได้แล้วพวกนี้ขายต่อได้ด้วย
ใช่ อืมใช่ถังน้ำแข็งพี่ก็เลือกยี่ห้อ
ใช่
<laughs>
ถังน้ำแข็งนี่คนก็ขายต่อกันเยอะนะ
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าถังน้ำแข็งเนี่ยเราไม่ได้ซื้อแบบแพงจัดเราซื้อประมาณพันกว่าๆแล้วมันได้ใหญ่ถึง33ลิตรไง
อืม อืม
ซึ่งมันก็จะดีตรงที่ว่าไอ้ถังที่มันใหญ่มันก็จะใส่ได้เยอะใช่ไหมล่ะพวกอาหารเราไปก็จะดี
อือหือ
แล้วก็พอมียี่ห้อนิดนึงมันก็จะพอแบบแช่เย็นได้ดีขึ้น
อ่าเก็บได้นานน้ำแข็งเก็บได้นาน
เก็บได้นานใช่แต่พวกที่ไม่ดีมันก็จะน้อยหน่อยก็ผมก็คิดว่าอะไรที่มันแบบว่าสำคัญนั่นแหละอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคือสำคัญมียี่ห้อสักนิดนึงก็ยังดีแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบไม่ได้สำคัญอะไรมากอย่างเช่นเนี่ยเก้าอี้เนี่ยคือเก้าอี้
อ้าว อืม รถเข็น
ซื้อมาใช้ได้จบ
อืมอืม
ตัวนี้ ไม่ถึง300
อ่า
ไม่ถึง300และตัวนั้นก็ประมาณ200
อ่าตัวเล็ก
นั่งได้ สวยไหมใช้ได้
สวยอ่ะ
ไม่แย่
ใช่
แล้วก็นั่งได้นั่งโอเคด้วย
อืมนั่งสบาย
อย่างตอนนี้ก็เหมือนกันช่วยเข็นดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม ใช่
ใช้งานได้ปกติ
ใช่
ไอ้พวกตัวแพงมาดูไม่เคยเข็น
<laughs>
อุ้มเคยเข็นอุ้มบอกว่า
อุ้มเคยเข็นที่ดีแคทลอน
มันลื่นกว่าเยอะ
อืม
แต่ว่าถ้าถูกกว่าถึง3เท่ายอมเข็นแรงขึ้นนิดนึงไม่เป็นไร
อ่ะเฮ้ยมันเออมันโอเค
<laughs> แต่ตัวนี้ก็ลื่นนะ
โอเคลื่นอยู่ใช่
ไม่ใช่ไม่ลื่นนะ ก็ลื่นนะ
อ่า
พี่ที่ไม่รู้สึกเลยว่ามันมีปัญหา
ใช่
พี่โอเคมาก
โอเคใช่
ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้
ใช่แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็คือติดตามช่องเราไว้นะคะ Go Up with IU แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมีรีวิวอยู่เรื่อยๆ
ใช่ จะมีลงคลิปแนะนำอุปกรณ์ต่างๆให้เรื่อยๆเลย
นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในคลิปนี้ที่พูดถึงเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้เผื่อใครดูสนใจแล้วกัน
ใช่ค่ะโอเคอะไรที่ทำให้อยากไปแคมปิ้งอีก
หนูว่าไง
ก็อุ้มชอบธรรมชาติอืม
แค่นี้เหรอ
ใช่ <laughs> สิ่งที่ชอบคือการที่ได้ไปดูธรรมชาติได้ทำกิจกรรมร่วมกันทั้งครอบครัวได้พายูไปเปิดประสบการณ์พาตัวเราเองไปเปิดประสบการณ์
อืม อืม อืม
เหมือนไอ้กระต่ายอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุพรรณอ่ะมีอะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
เพราะเรานอนกันแต่แบบในเมืองอ่ะเออหาที่นอนสบายอยู่สบายอุปกรณ์ใช้งานสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
เออ พอได้ไปเจอแบบนี้แล้วแบบหลงรักธรรมชาติหลงรักคนที่เขาไปกางเต็นท์ด้วยกันมิตรภาพในระหว่างการกางได้เจอเพื่อนได้เจอคนใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืมใช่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  ใช่ใช่ของพี่คิดว่าไอ้เสน่ห์ของการไปแคมปิ้งเนี่ยมันคือธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบแบบ
อืม
outdoor อยู่แล้วคือชอบนั่งในที่ outdoor แบบเนี้ยคือถ้าเกิดจะไปเช่าสถานที่จะเป็นนอนบังกะโล
อืม
มักจะไม่อยู่ในโรงแรมสูงจะพยายามทำไงก็ได้ให้เราอยู่ในระดับเดียวกับพื้นอ่ะแล้วก็มีพื้นที่ข้างหน้าห้องหรือว่าเป็นแบบอยู่ติดทะเล อะไรแบบเนี้ยเราชอบอะไรแบบนั้นหรือว่าเวลา
อืม
นั่งกินนั่งสังสรรค์กันอยากจะนั่งออกมา outdoor ไม่นั่งภายในตัวที่มีอาคารบังโดยนิสัยจะเป็นแบบนี้ดังนั้นการไปแบบนี้จะตอบโจทย์และชอบมากเพราะเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยได้ไปนะเราก็ไม่รู้ไงเราก็ต้องไปเช่าโรงแรมที่ค่อนข้างแพงนะได้วิวแบบเนี้ย
อืม อืม
เออแต่พอ
ไปนอนแพง
ใช่มันต้องแพงอ่ะมันถึงจะได้วิวดีขนาดที่ว่าเราไปเจอแบบเนี้ยนะ
ๆใช่
แต่พอเราตั้งแคมป์เนี่ย อ่ะของเนี่ยมันแพงเนี่ยมันลงอยู่ในของหมดแล้วส่วนค่าไปเนี่ยมันไม่ได้แพงเลย
150 200 300
ใช่300 400อาจจะถึงพันแต่ว่าถ้าเทียบกับเวลาที่เราต้องไปพวกรีสอร์ทเป็นแพงเนี่ยมันอยู่แบบ2-3
อ่า
พัน 4,000 5,000นะเออกว่าจะได้แบบวิวดีๆได้ที่สวยๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่
นี่ก็คือเป็นเสน่ห์ที่เราอยากเจอมานานแล้วถ้าเกิดว่าเราได้เจอวิวอย่างนี้เราชอบวิวเราชอบเที่ยววิวแต่เราไม่ชอบความลำบากมันเหนื่อยเราไม่ได้ออกกำลังกายเราไม่ชอบออกกำลังกาย <laughs> แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือคำนวณความสะดวกเราไปอยู่แล้วสบายล่าสุดซื้อที่นอนมาแล้วใหญ่5 ฟุตละทริปต่อไปน่าจะสบายมากก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเหมือนกันนะ ก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ
ใช่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปที่ช่อง Grow Up with IU นะคะฝากกดไลค์
อย่าลืม
กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ
อือฮึ
บ๊ายบา
บายครับเจอกัน
ย จบแล้ว บ๊ายบาย